สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับ Teacher สันนิภานะคะ เด็กๆสงสัยกันไหมเอ่ยว่าวันนี้ Teacher สันนิภาจะชวนเด็กๆมาทำอะไร โอ้ ตัวอะไรบินผ่านไปคะเมื่อกี้ อีกาหรือเปล่า อยากรู้จังเลยค่ะว่าอีกาเขาบินไปไหนกัน เดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่านะคะ แต่ก่อนอื่น Teacher ขอแปลงร่างก่อนดีกว่า จะได้กลมกลืนค่ะ แท้แด Teacher สันนิภาก็แปลงร่างเป็นกระต่ายเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ งั้นเราตามอีกาไปเลยนะคะ เดี๋ยวไม่ทันว่าเขาไปไหนกัน ไปกันเลยค่ะเด็กๆ อ๋อ พี่กระต่ายรู้แล้วล่ะค่ะ ว่าอีกาเขาบินไปไหน ที่แท้ อีกาก็แอบบินมาทำแบบประเมินทักษะด้านภาษาไทย ระดับชั้นอนุบาลสามนี่เอง อีกาและพี่กระต่ายพร้อมแล้ว แล้วเด็กๆล่ะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว งั้นเราไปทำแบบประเมินกันเลยค่ะ ไปกันเลย ตอนที่หนึ่ง หนูหนูคนเก่ง ฝึกอ่านคำที่กำหนดให้ถูกต้อง แต่ว่าพี่กระต่ายต้องขอความร่วมมือจากผู้ปกครองของเด็กๆด้วยนะคะ ถ้าหากเด็กๆอ่านสะกดคำได้ ให้ผู้ปกครองทำเครื่องหมายกาถูกลงไปในช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คำว่าเต่า เด็กๆต้องอ่านสะกดคำให้ได้แบบนี้นะคะ A ตอ อา เตา ไม้เอก เต่า ถ้าเด็กๆอ่านสะกดคำได้แบบนี้ ให้ผู้ปกครองทำเครื่องหมายกาถูกลงไปในช่องได้เลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ภาพอะไรคะเด็กๆ ลองอ่านสะกดคำดูนะคะ ออ่างสระอี กอไก่สระอา เมื่อผสมกันแล้ว อ่านเป็นคำว่าอะไรคะ ข้อที่สอง ภาพอะไรคะเด็กๆ แต่เอ๊ะอย่าสับสนเป็นหนังสือนะคะ คำนี้ ตอเต่าสระอำ รอเรือสระอา เมื่อผสมกันแล้ว อ่านเป็นคำว่าอะไรคะ อ่านได้กันไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆอ่านได้ ผู้ปกครองทำเครื่องหมายกาถูกเลยนะคะ ข้อที่สามนะคะ เด็กๆมองภาพให้ดีๆ สอเสือ สระอำ พอสำเภา สระเอา เมื่อผสมรวมกันแล้ว อ่านออกเสียงว่าอะไรคะ ข้อที่สี่ เด็กๆมองภาพดูนะคะ ว่าตอนนี้ชาวนากำลังทำอะไรอยู่ ทอทหาร สระอำ นอหนู สระอา เมื่อผสมกันแล้ว อ่านออกเสียงว่าอะไรคะ อ่านได้กันไหมเอ่ย ถ้าอ่านได้ผู้ปกครองทำเครื่องหมายกาถูกลงไปในช่องสี่เหลี่ยมเลยนะคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ห้า เด็กๆมองภาพนะคะ ภาพอะไรเอ่ย มอม้า สระอะ ลอลิง สระอะ กอไก่ สระอ เมื่อผสมรวมกันแล้ว อ่านออกเสียงว่าอะไรคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเราไปดูข้อที่หกกันค่ะ ข้อที่หก เด็กๆเห็นภาพไหมคะ เป็นภาพเด็กผู้ชายใส่ชุดไทยกำลังประนมมือไหว้ แต่คำนี้ไม่ได้อ่านว่าไหว้นะคะ เรามาสะกดกันค่ะ สอเสือ สระอา ทอธง สระอุ เมื่อผสมรวมกันแล้ว อ่านออกเสียงว่าอะไรคะ สะกดให้ดีๆนะคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ สุดยอดไปเลย ต่อไปเราไปอ่านข้อที่เจ็ดกันนะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะ ภาพนี้เป็นอุปกรณ์ช่างชนิดหนึ่ง ตรงปลายมีลักษณะแหลม คำว่าอะไรนะ เรามาสะกดกันนะคะ ตอเต่า สระอะ ปอปลา สระอู เมื่อผสมรวมกันแล้ว อ่านเป็นคำว่าอะไรคะ อ่านได้ไหมเอ่ย เยี่ยมไปเลยค่ะเด็กๆ เก่งกันทุกคนเลย ต่อไปข้อที่แปดค่ะ ภาพนี้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำอาหารนะคะ อยู่ในครัวเอาไว้ใช้ทอดหรือผัดก็ได้ค่ะ เรามาสะกดกันนะคะ กอไก่ รอเรือ สระอะ ทอทหาร สระอะ เมื่อผสมรวมกันแล้ว อ่านออกเสียงว่าอะไรคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ ต่อไปข้อที่เก้าค่ะ ภาพอะไรเอ่ย เป็นสัตว์ทะเลชนิดหนึ่ง น่ารักนะคะสัตว์ชนิดนี้ เรามาสะกดคำกันค่ะ สระโอ ลอลิง มอม้า สระอา เมื่อผสมรวมกันแล้ว อ่านออกเสียงว่าอะไรคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ เก่งมากๆเลย เย้ ข้อสุดท้ายแล้วล่ะค่ะเด็กๆ ข้อที่สิบ ภาพนี้เป็นภาพสุนัขนะคะ แต่คำที่ teacher กำหนดให้ พี่กระต่ายบอกว่าไม่ได้อ่านว่าสุนัข จะอ่านว่าอะไรนั้น เรามาสะกดกันนะคะ ปอปลา สระอี จอจาน สระอ เมื่อผสมรวมกันแล้ว อ่านออกเสียงว่าอะไรคะ สะกดดีๆนะคะเด็กๆ ถูกต้องนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองรัวๆเลยค่ะ ตอนนี้เด็กๆก็เดินทางมาถึงตอนที่สองของแบบประเมินทักษะภาษาไทยกันแล้วนะคะ เรามาอ่านโจทย์ไปพร้อมๆกันค่ะเด็กๆ ตอนที่สอง หนูหนูคนเก่งเขียนคำตามรูปภาพให้ถูกต้อง ยกตัวอย่างเช่น คำว่า ปูนา เด็กๆมองภาพนะคะ ปูนา สะกดได้ว่า ปออูปู นออานา ปูนา ปูนา เด็กๆเห็นตัวอย่างในกรอบสีฟ้าไหมคะ พี่กระต่ายใจดี เฉลยคำว่าปูนาให้แล้ว แต่ข้อต่อไป ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้า พี่กระต่ายจะสะกดให้เด็กๆฟัง แต่เด็กๆต้องเขียนเองนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปทำข้อที่หนึ่งกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง คำว่า เวลา เอวอเว ลออาลา เวลา เวลา อีกครั้งนะคะ เอวอเว ลออาลา เวลา เวลา เด็กๆเขียนได้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ เป็นภาพดินสอ ดออีนอดิน สออสอ ดินสอ ดินสอ อีกครั้งนะคะ ดออีนอดิน สออสอ ดินสอ ดินสอ เขียนได้เลยค่ะ เขียนให้ตัวสวยๆ บรรจงเต็มบรรทัดนะคะเด็กๆ ข้อที่สาม เป็นภาพกระเป๋านะคะ กรอะกระ เอปออาเปา ไม้จัตวา เป๋า กระเป๋า กระเป๋า อีกครั้งนะคะ กรอะกระ เอปออาเปา ไม้จัตวา เป๋า กระเป๋า กระเป๋า เขียนได้เลยค่ะเด็กๆ ข้อที่สี่ เป็นภาพใบไม้นะคะ เรามาสะกดกันค่ะ ไม้ม้วนบอใบ ไม้มาลายมอไม้ ไม้โทไม้ ใบไม้ ใบไม้ อีกครั้งนะคะเด็กๆ ไม้ม้วนบอใบ ไม้มาลายมอไม้ ไม้โทไม้ ใบไม้ ใบไม้ เขียนลงไปได้เลยค่ะ พี่กระต่ายเราให้กำลังใจเด็กๆอยู่นะคะ ตั้งใจเขียนให้สวยๆนะคะ เสร็จหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆเสร็จแล้ว งั้นเราไปเขียนคำข้อที่ห้ากันค่ะ ข้อที่ห้าเป็นภาพหัวใจค่ะ เรามาสะกดคำว่าหัวใจพร้อมกันนะคะ หอ ไม้หันอากาศ วอ หัว ไม้ม้วน จอ ใจ หัวใจ หัวใจ อีกครั้งนะคะเด็กๆ หอ ไม้หันอากาศ วอ หัว ไม้ม้วน จอ ใจ หัวใจ หัวใจ เขียนได้เลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ ตอนนี้พี่กระต่ายคิดว่าเด็กๆน่าจะเขียนกันเสร็จแล้วนะคะ เหนื่อยกันหรือยังเอ่ย น่าจะเหนื่อยแย่เลย งั้นเราไปพักผ่อนกันก่อนดีกว่า แล้วค่อยกลับมาต่อกันในแบบประเมินทักษะด้านภาษาไทยตอนที่สามและตอนที่สี่นะคะ ไปพักผ่อนกันก่อนดีกว่าค่ะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ